วันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่พูลวิลล่าค่ะมาอยู่บ้านเจแปนนะคะ นี่ราคา 2,000 กว่าบาทนะคะ เพื่อนๆมีชุดยูคาตะด้วย ที่นอนก็เยอะแยะมากมายมีอยู่ 3 เตียงนะคะ 2 ห้องนอนนี่ค่ะ สุภาพบุรุษคนญี่ปุ่นนะคะ นี่คือโซนร้องคาราโอเกะแล้วก็นั่งดูทีวีค่ะ แอร์เย็นฉ่ำมากเวอร์ นี่มุมหน้าบ้านนะคะ นี่ทั้งหมด 2,000 กว่าบาทค่ะเพื่อนๆสระว่ายน้ำใหญ่มากนะคะ The X10 Private Pool Villa เขาใหญ่นั่นเอง ดูนะคะสระว่ายน้ำแบบว่าบรรจุคนได้หลายคนเลยทีเดียว มีที่จอดรถส่วนตัวสบายๆนะคะ แล้วก็คุณทิวาก็ต้องดริปกาแฟค่ะ ตอนนี้เราก็พักผ่อนที่นี่นะคะ ที่เขาใหญ่แล้วก็นั่งทำงานอยู่ตรงนี้เลย
สองสาม <laughs> ว่ายน้ำไปว่ายน้ำไป